ดับเบิลยู บี ที วี ข่าวสารสาระ ธรรมะดีๆ เพื่อสร้างสรรค์สังคม
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการแตกหน่อต่อยอดนะครับรายการที่จะแตกหน่อความคิดต่อยอดความดีในใจคุณครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงกิจกรรมทางศาสนาในช่วงภาคฤดูร้อนของเด็กๆที่กำลังปิดเทอมมันอยู่นะครับ ผู้ปกครองและน้องๆทางบ้านหลายๆท่านอาจจะมีความคิดความสนใจที่จะเข้ามาร่วม การบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนกันนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับที่จะ ทำที่ผ่านมานะครับแขกรับเชิญท่านนี้ทำโครงการ บวชบรรพชาสามเณรฤดูร้อนนะครับให้กับทาง ยุวพุทธิกสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์มาเป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปีนะครับขอเชิญพบกับคุณมนเทียนธนานาถสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับคุณมนเทียน
ครับ
ถามเริ่มต้นถามนิดนึงครับว่า เด็กๆกับผู้ปกครองเนี่ยนะครับถ้าสนใจโครงการที่จะบวชบรรพชาสามเณรฤดูร้อนเนี่ยควรเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับโครงการในปีนี้ก็คงจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเราจัดไปหมดละนะครับทั้งสำหรับสามเณรรุ่นเล็กกับสามเณรรุ่นโตนะครับคือสามเณรรุ่นเล็กเนี่ยเราก็มี
ครับ ครับ
เปิดรับตั้งแต่อายุเก้าขวบนะครับจนถึงอายุสิบสองนะครับชื่อว่าสามเณรลูกแก้วนะครับ
ครับ อืม
ส่วนสามเณรรุ่นโตเราก็รับตั้งแต่อายุสิบสามขึ้นไปจนถึงยี่สิบเศษนะครับชื่อว่าสามเณรใจเพชรซึ่งโครงการสามเณรใจเพชรเนี่ยก็เปิดมาปีนี้ก็เป็นปีที่สิบเจ็ดละเป็นรุ่นที่สิบเจ็ดนะครับสามเณรลูกแก้วก็ปีนี้เป็นรุ่นที่แปด
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงก็คือ เอ่อเราจะมีการ ให้เตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็มีการคัดเลือกผู้เข้าบวชด้วยนะครับก็คือไม่อาจจะไม่เหมือนที่อื่นที่มาถึงก็จับโกนหัวแล้วก็ห่มผ้าเหลืองแล้วก็บวชเลยนะครับเพราะเราจะเลือกว่าเขาพร้อมที่จะมาบวชไหมเพราะว่า
ครับ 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 อืม
โครงการเนี่ยทั้งสามทั้งสองโครงการเนี่ยเป็นโครงการบรรพชาสามเณรเพื่อปฏิบัติวิปัสสนา
ครับ
นะครับซึ่งมีระยะเวลาการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยของสามเณรลูกแก้วก็จะประมาณสามอาทิตย์ส่วนสามเณรใจเพชรก็ประมาณสี่
ครับ
สี่สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วเนี่ยก็คือเขาก็ต้องอยู่กับเราเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งหรือห้าสัปดาห์
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความพร้อมนะครับการอยู่ของเขาอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์เขามากนักนะครับแล้วก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์กับคนดูแลด้วยเพราะว่าการอย่างเช่นเอาเด็กซนๆมาซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะเดินจงกรมไม่อยากจะนั่งสมาธิซึ่งจะต้องทำวันละ
อืม
หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ยากลำบากสำหรับเขาพอสมควรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเสนอให้เขาก่อนก็คือว่าโอเคคุณก็ต้องฝึกนะจะมาบวชนี่ต้อง ท่องคำขอขันนาคได้นะครับต้องฝึกหัดนั่งสมาธิตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบ นาที นะครับแล้วก็ต้องฝึกมารยาทเรียบร้อยต่างๆ
อืม ครับ
พอมาอยู่กับเราเราก็เอาสิ่งที่เขาเคยได้ฝึกฝนมาก่อนที่จะมาอยู่กับเราเนี่ยนะครับมาเป็นของจริงนะครับเช่นตอนเช้าก็ตื่นนอนตั้งแต่ ตีสามกว่าจนถึงตีสี่กว่าใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็ สวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นซึ่งก็ต้องนั่งคุกเข่ากันยาวพอสมควรนะครับก็คือสวดมนต์ทำวัดแปลนี่ก็ช่วงหนึ่งสี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีถ้าเป็นสามเณรใจเพชรก็จะยาวถึงประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการปฏิบัติวิปัสสนา
อืม ครับ
นะครับซึ่งก็ต้องทำกันวันประมาณ หกถึงแปดชั่วโมงนะครับซึ่งอันนี้ก็สำหรับเด็กๆที่ไม่เคยก็เริ่มต้นตั้งแต่
อืม
ถ้าเป็นสามเณรลูกแก้วก็เริ่มต้นสิบห้านาทีเดินจงกรมสิบห้านาทีนั่งสิบห้านาที
ครับ
สามเณรใจเพชรก็เริ่มต้นที่สามสิบนั่งสามสิบนะพอถึงวันสุดท้ายเนี่ย สามเณรใจเพชรก็ต้องทำได้ถึงเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงส่วนสามเณรลูกแก้วก็ต้องเดินครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมตัวแล้วเราก็จะให้
อืม อืม
ผู้เข้าสมัครเนี่ยนะครับหรือว่าเด็กๆที่มาเข้าโครงการเนี่ยเลือกว่าจะบวชหรือไม่บวชใช่ไหมครับก็คือว่าถ้าคิดว่าเขารับได้ก็
อืม
ก็แล้วเกิดเขาความประพฤติเขาโอเคด้วยไม่สนเกินไปเอ่อไม่มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับเอ่อไม่สร้างปัญหาที่เราดูแนวโน้มแล้วเนี่ยนะครับเราก็ให้เขาบวชแต่ถ้าดูแล้วยังไม่ไหวเราก็บอกเออมาปีหน้านะหรือไปสำเร็จโครงการที่ยากที่ง่ายกว่า
ครับ ครับ
เช่นสำเร็จใจเพชรเราก็บอกว่าปีหน้าก็มาลูกแก้วนะหรือเรามีโครงการรัตนะที่ยากกว่าที่ง่ายกว่าซึ่งทำให้เขา จะรู้สึกสบายๆขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างสำเร็จใจเพชรเนี่ยจะเป็นโครงการที่ยากมากนะครับเพราะว่า
อืม อืม
อย่างปีนี้ต้องเรียนว่า จากผู้สมัครที่มาเตรียมความพร้อมในวันแรกเนี่ยสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
ได้ไปบวชเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดคนเท่านั้นเอง
ไม่ถึงครึ่งตกครึ่งด้วยเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าครึ่ง หายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามเณรลูกแก้วเนี่ย
อืม
ก็มาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ สี่สิบนะครับแล้วก็เหลือไปบวชประมาณแปดสิบแปดนะครับก็หายไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็คือเราเราให้เด็กเขาสมัครใจนะครับที่เขาจะมาบวชนะครับแล้วก็ต้องผ่านการคัดเลือกของเราคนไหนที่ดูแล้วมันไม่ไหวจริงๆนะครับบางคนก็เออมาอยู่แล้วเนี่ยไม่มีความพร้อมเลยคือแบบยังจะเล่นจะซนเหมือนกับเด็กๆทั่วๆไปเราก็บอกว่าอันนี้ต้องเชิญไปงวดหน้าหรือโอกาสต่อไปเพราะว่าพ่อแม่บางคนส่งลูกมาอายุน้อยมากๆบางคนก็มีปัญหาเรื่องสมาธิสั้นบางคนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพบางคนก็มีปัญหาเรื่องจิตใจนะครับคือยังไม่พร้อม
ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม เอ่ออยากให้คุณมณเฑียรช่วยเอ่ออธิบายความแตกต่างของ ค่ายธรรมะธรรมดากับการบวชเอ่อบรรพชาสามเณรดินครับว่าอยากจะให้ผู้ปกครองทราบเบื้องต้นก่อนว่าแตกต่างกันยังไงแล้วก็จะเหมาะสมกับลูกหลานตัวเองยังไง
ครับคือค่ายปฏิบัติธรรมที่ส่วนใหญ่จัดกันเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณตั้งแต่สามวันห้าวันเจ็ดวันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าถามว่าแตกต่างกับสามเณรไหมแตกต่างกันเยอะครับเพราะสามเณรเนี่ยเป็นโครงการที่เข้มงวดคือเราต้องการบวชเณรเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นตัวอย่าง
ครับ ครับ
เพื่อให้เป็นการทำความดีที่ยากมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นสามเณรเนี่ยคือต้องมีศีลมีจริยวัตรใช่ไหมครับที่แตกต่างกับคนทั่วๆไปใช่ไหมครับแล้วก็โดยเฉพาะเณรที่ในโครงการที่ผมดูแลเนี่ยก็
อืม ครับ ครับ
ต้องห่มผ้าเป็นปริมณฑลนะครับต้องเอ่อมีรักษาเสขียวัตรนะครับก็คือเหมือนกับเป็นมารยาทของนักบวชนะครับ
ครับ
เจ็ดสิบห้าข้อนะครับนอกเหนือจากการรักษาศีลซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากๆสำหรับเด็กพอสมควรอยู่แล้วนี่เมื่อเปรียบเทียบกับโครงการทั่วๆไปเนี่ยโครงการอย่างยกตัวอย่างอย่างของผมเนี่ยแค่ช่วงเตรียมความพร้อมผมก็ผมก็ถือศีลแปดละซึ่งศีลแปดนี่เป็นศีลที่ใกล้เคียงกับศีลสิบใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ ศีลแปดนี้ข้าวเย็นก็ไม่มีใช่ไหมความสนุกสนานก็ไม่มีใช่ไหมครับการนอนที่นอนสบายๆก็ไม่มีนะครับเครื่องประดับเครื่องตกแต่งทั้งหลายก็หายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับโครงการปฏิบัติธรรมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประมาณศีลห้านะครับมีข้าวเย็นมีนมรอบดึกมีเอ่อมีของหวานมีอะไรต่างๆด้วยซึ่งถ้าถามว่าก็อยู่ที่ความยากง่ายของแต่ละโครงการซึ่งเขาต้องการเป็นการขั้นแรกของเด็กๆที่จะเริ่มเข้ามาปฏิบัติธรรมหรือเข้าสู่วงการธรรมะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี
ใช่ฮะ ครับ ครับ
การปฏิบัติธรรมนะครับที่มีความ มีปริมาณของชั่วโมงเนี่ยน้อยกว่ากันเยอะอย่างเช่นบางโครงการจะมีวันหนึ่งอย่างมากก็นั่งสมาธิหรือเดินจงกรมสักครึ่งชั่วโมงวันละชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงเป็นอย่างมาก
อืม อื
แต่เฉพาะแค่
ม
เตรียมความพร้อมของผมก็วันละหกถึงแปดละใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต่างกันเยอะในในแง่ของปริมาณแล้วก็แล้วก็มีกิจกรรมของการ
อื ม
ให้ดูสื่อต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะจัดกลุ่มตอบคำถามนะครับแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นความสนุกสนานเพื่อให้เด็กๆรื่นเริงในธรรมะเนี่ยมากกว่าในส่วนของโครงการที่ผมจัดก็จะเป็น
อืม
โครงการสามเณรที่ก็ต้องเริ่มต้นด้วยความเข้มงวดนะครับเริ่มต้นด้วยระเบียบวินัยเริ่มต้นด้วยการเตรียมพร้อมที่จะเป็นนักบวชที่ดีที่จะเหมาะสมกับที่เขาจะต้องกราบไหว้กัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก็จะแตกต่างกันเพราะเจ็ดวันอันนั้นเจ็ดวันสามวันห้าวันจบอันนี้เจ็ดวันสามวันเออนี่คือเจ็ดวันที่จะต้องไปต่อนะครับอีก
ครับ อืม
สามสัปดาห์หรืออีกหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
ครับ
เจ็ดวันนั้นกลับบ้านแล้วนะครับเฮกลับไปบ้านก็สบายแล้วไม่ไม่มีอะไรกดดันแต่เจ็ดวันนี้คือเจ็ดวันเพื่อพร้อมที่จะเป็นสามเณรที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นความ
อืม อืม
สนุกสนานรสชาติของข้างในมันแตกต่างกันเยอะทีเดียวนะครับ
ครับสำหรับเด็กๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับอาจจะรู้สึกเอ๊ะอาจจะยากเกินไปหรือเปล่าพี่มนเทียนมีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวอาจจะต้องไปคอร์สที่ง่ายกว่ามาก่อนไหมครับหรือว่าหรือว่าควรจะมาที่สามเณรใจเพชรเลย
จริงๆทั้งโครงการสามเณรทั้งสองโครงการเนี่ยนะครับถ้าถามว่า ถ้าเด็กอายุน้อยนะครับเก้าถึงสิบสองเนี่ยนะครับก็มาสามเณรลูกแก้วเป็นโครงการแรกเลยก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
คือถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้ลูกๆปูพื้นฐานในการที่จะเป็น คนที่เป็นเหล่ากอสมณะที่ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่เล็กๆเนี่ยก็จะดีแต่ครั้นี้ก็ต้องดูความพร้อมของเขาด้วยนะครับเพราะเด็กบางคนก็ซนมากนะครับก็คือต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ก็มีปัญหาเรื่องสมาธิสั้นเยอะทั้งสั้นแท้สั้นเทียมเนี่ยมันก็เลยทำให้บางทีการควบคุมตัวเองเนี่ยหรือการเลี้ยงดูบางอย่างเนี่ยก็ทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสนใจในเรื่องต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
สั้นเกินไปนิดนึงซึ่งพอเรามานั่ง
อืม
สมาธิหรือว่ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความสนใจของเขาเนี่ยนะครับอยู่ได้ไม่นานนักซึ่งอาจจะไม่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม
ครับ อืม
แต่คราวนี้ถ้าถามว่าอย่างโครงการอย่างสามเณรโตๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อ ถ้าบางคนเข้าสามเณรลูกแก้วแล้วเขารู้ว่าชีวิตเขาเป็นไงพอเวลาปรับตัวจะไปอยู่สามเณรใจเพชรมันจะไม่ค่อยยากใช่ไหมครับแต่ถ้าถามว่าโครงการของผมเนี่ยนี่เป็นโครงการที่ง่ายที่สุดที่เป็นสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่
อืม ครับ
นะครับไม่ใช่ โครงการที่ยากมากมายมันมียากกว่านี้อีกนะครับซึ่งก็แบบประเภทไปปฏิบัติธรรมเป็นเดือนๆเลยเป็นบวชสามเณรอยู่ยาวๆอย่างเงี้ยสองเดือนอะไรเงี้ยก็มี
อืม ครับ
ซึ่งโครงการนั้นเป็นโครงการที่คัดไว้สำหรับคนแค่ไม่กี่คนที่ทำได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่อยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าต้องมีความตั้งใจนิดนึงนะครับเพราะว่าในโครงการที่ผมทำเนี่ยคือผมต้องการให้เด็กๆเนี่ยเขาดึงเอาศักยภาพที่เขามีคือเด็กบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดีแต่ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้
อืม ครับ ครับ
นะครับเด็กบางคนที่มาจากครอบครัวที่ดีมากๆเลยนะครับคุณพ่อแม่เลี้ยงแบบประคบประงมนะครับพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย พอมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาบอกเออเขาจะต้องบวชให้ได้เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ดีใจเพื่อให้คุณปู่คุณย่าที่ไม่สบายหายจากอะไรต่างๆหรือว่าเพื่อตัวของเขาเองเนี่ยนะครับเขาก็จะดึงความสามารถเหล่านี้นะครับ
ครับ
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับแล้วดึงออกมาทำได้เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ตัวเขาครับถ้าเกิดเขาคิดว่าตัวเขาเอ่อจะต้องทำให้ได้นะครับมันก็ไม่ยากเกินกว่าความสามารถของเด็กอย่างยกตัวอย่างสำเร็จใจเพชรเนี่ย ผมก็มีเด็กอายุสิบขวบ
ครับ
ที่มาทำอะไรยากๆซึ่งเด็กอายุสิบเจ็ด สิบแปดหรือยี่สิบต้องถอยก็มีเพราะฉะนั้นจึงมันจึงไม่ได้อยู่ที่อายุครับมันจึงไม่อยู่ที่ขนาดของมันสมอง
อืม อยู่ที่ใจ
นะครับมันอยู่ที่ขนาดของใจเท่านั้นเองนะครับเพราะบางคนตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ
อืม
ทำได้สุดยอดกว่าตัวโตๆมีอีกเยอะแยะนะครับผมจึงบอกว่าก็อาจจะส่วนการเลี้ยงดูบางส่วนมีส่วนเกี่ยวพื้นฐานเดิมๆของเขามีส่วนเกี่ยวแต่ว่าถามว่าเริ่มต้นได้เหมือนกันไหมเริ่มต้นได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผมเอ่อคุณจินครับในการบวชของเด็กๆเนี่ยครับเด็กๆวันๆเด็กๆต้องทำอะไรบ้างครับ
โอ้ก็กิจวัตรประจำวันนี่ก็เยอะครับก็ยกตัวอย่างอย่างถ้าเป็นสามเณรลูกแก้วเราก็ตื่นกันประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ
ครับ
ตีสี่ครึ่งคือตอนบวชเณรแล้วก็ตื่นประมาณตีสี่นะครับต้องห่มผ้าต้องอะไรมันจะยุ่งยากขึ้นตีสี่ครึ่ง
ครับ
ก็ถึงตีห้าใช่ไหมครับก็ทำวัดสวดมนต์นะครับก็คือสวดมนต์ทำวัดเช้าแปล
ครับ
ก็ถึงประมาณหกโมงหกโมงก็ ปฏิบัติกรรมฐานนะครับจนถึงประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ทานทานอาหารเช้าอันนี้ช่วงช่วงพูดถึงช่วงตอนเป็นนาคหรือตอนเตรียมความพร้อมนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทานทานอาหารเช้าชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ถึงประมาณแปดโมงแปดโมงก็แปดถึงสิบเอ็ดก็จะเป็นช่วงกรรมฐานนะครับแล้วมีธรรมบรรยายบ้าง
ครับ
แล้วก็สิบเอ็ดก็ทานเพลนะฮะเพลถึงสิบสองใช่ไหมสิบสองก็มีพักถึงบ่ายโมงจากบ่ายโมงก็ไปถึงสามโมงครึ่ง
อืม ครับ
จากสามโมงครึ่งก็ มีน้ำปานะนะครับแล้วก็พักจนถึงประมาณห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นก็สวดมนต์ทำวัดเย็นอีกนะครับจากสวดมนต์ทำวัดเย็นก็ประมาณสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ทำกรรมฐานอีกประมาณถ้าเป็นสามเณรใจเพชรก็จะเลิกประมาณ
ครับ
สามสี่ ทุ่มถ้าเป็นสามเณรลูกแก้วก็จะเลิกประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้วก็มีน้ำปานะนะครับแล้วก็แปรงฟันแล้วก็นอนครับผม
ครับ อืม อืม
อันนี้เป็นตารางคร่าวๆ ถ้าพอ
ในในหนึ่งวันที่เด็กทำ
ในหนึ่งวันนะครับคือถ้าบวชแล้วก็ก็เเวลาตื่นก็จะลดขึ้นนิดนึงแต่เวลานอนก็จะยาวขึ้นอีกหน่อยนึงแค่นั้นเองนะครับ
อืม อ๋อครับผม สิ่งที่เด็กๆได้จากการบวชนี้เท่าที่คุณมนเทียนได้เคยผ่าน มาถึงสิบเจ็ดปีนี้คุณเห็นเด็กๆพัฒนายังไงบ้างครับ
โอ้จริงๆแล้วต้องถามว่าสิ่งที่ได้อันดับแรกเนี่ยคือความอดทนครับ
ครับ
คือผมเชื่อว่าคงไม่มีโครงการอะไรที่มันต้องทำให้เขาต้องอดทนมากขนาดนี้นะครับในก็ถามว่าถ้าเรา เป็นผู้ใหญ่นะครับเราฟังดูแล้วบางคนก็บอกโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอมันจะไหวไหมนะครับแต่ว่าความอดทนมันเป็นพื้นฐานของความสำเร็จในทุกๆอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
เรียนหนังสือก็ต้องอดทนใช่ไหมครับแล้วก็อันดับต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับสติสมาธิซึ่งอันนี้เขาได้เยอะเพราะว่าเขาทำทุกวันวันละแปดชั่วโมงเนี่ยสาม สามสัปดาห์สี่สัปดาห์นี้นะครับผมว่าเด็กส่วนใหญ่ออกไปแล้วเนี่ย เขาจะสังเกตเลยว่าเขาเรียนหนังสือดีขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
เวลานั่งอยู่กับตัวเองเนี่ยนะครับเป็นชั่วโมงเนี่ยโดยที่ไม่ต้องคุยกับใครนะครับดูอาการเคลื่อนไหวในร่างกายดู จิตต่างๆที่มันเกิดขึ้นในร่างกายแล้วได้กำหนดมันเนี่ยนะครับก็มีงานทำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพอกลับเข้าไปเรียนเนี่ย เพื่อนจะชวนคุยจะอะไรต่างๆนะครับมันมันจะรู้สึกว่าเขาจะมีความ มุ่งมั่นในการเรียนหนังสือเนี่ยดีขึ้นแล้วที่ผลที่ได้รับการตอบรับที่จากผู้คุณพ่อคุณแม่ที่ส่งลูกมาแล้วก็ส่งมาในปีต่อๆไปเนี่ยก็จะบอกว่า ลูกเขากลับไปเรียนดีเรียนหนังสือดีขึ้นอันนั้นเป็นผลที่เราคิดว่าส่วนใหญ่จะได้กันอยู่แล้ว
อืม
อันที่สองก็คือคุณธรรมจะดีขึ้น
ครับ
คือพอมาอยู่ในสภาพของการ ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะรู้ว่าหนึ่งศีลเนี่ยเพราะเขาต้องรักษาศีลเนี่ยอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นศีลก็ค่อนข้างดีเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนแต่ก่อนจะมาอาจจะแบบฆ่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยโกหกเป็นประจำนะครับเห็นของคนนู้นคนนี้ก็หยิบฉวยเอาบ้างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ พอเราอยู่ในกรอบของศาสนาเนี่ยดูในการรักษาศีลนี่ดีศีลเขาจะดีขึ้นเยอะครับแล้วก็พอจะทำอะไรผิดเนี่ยเขาจะเริ่มคิดว่าเออมันไม่ถูกนะนะครับคุณธรรมเหล่านี้ฮิริโอตปะมันจะดีขึ้น
อืม อืม ครับ
นะครับสามก็คือว่า ความอ่อนน้อมความเอ่อความประพฤติต่อคุณพ่อคุณแม่จะดีขึ้นอันนี้เป็นคุณธรรมที่มันเกิดขึ้นเอง
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องเรียกเรียนตรงๆว่า บางคนก็จะสังเกตได้ในช่วงต้นๆค่อนข้างมาก
ครับ
แต่บางคนก็จะมีมีระยะเวลาที่ยาวนานมากหลายคนจะเป็นเด็กที่ไม่เถียงพ่อแม่อีกต่อไปเลยก็มีนะครับบางคนก็เอ่อแบบคุณพ่อคุณแม่ว่าอะไรมาก็โกรธแล้วก็ฟังได้นะครับซึ่งสามารถทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเออเบาใจไปเยอะเลยจากที่แบบเมื่อก่อนเถียงไม่ตกฟากเดี๋ยวนี้หลายคนเถียงน้อยลงแล้วก็แบบ
อืม อืม ครับ
เออรู้รู้ตัวว่าทำผิดรู้จักมาขอโทษรู้จักมาขอขมารู้จักมาเออแบบ ทำให้คุณพ่อแม่รู้สึกใจรู้สึกดีขึ้นนะครับคือความรักต่อคุณพ่อแม่ก็จะแตกต่างกันออกไป
ครับ อืมครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ที่เราเห็นจากการเด็กๆมาเข้าโครงการแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ผลกลับมานะครับซึ่งจะดีจะมากจะดีมากน้อยเนี่ยครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบ้านเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกันต่อ
ครับ
คือเหมือนกับเอาเราเอาแก้วมาเนี่ยเราล้างเราทำให้มันใสบริสุทธิ์นะครับ
ครับ
กลับไปคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแลต่อถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไม่ดูแลดีๆนะกลับไปมันก็สกปรกขุ่นมัวนะครับมันอาจจะกลับไปเหมือนเดิม
ครับ
นะครับหรือแย่กว่าเดิมเพราะว่าอย่าลืมว่าสภาพแวดล้อมที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันแย่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนที่โรงเรียนสื่อต่างๆที่ทำให้เด็กๆเนี่ยถูกจะจูงไปในทางที่ผิดเนี่ยมันมีเยอะมากเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าหลังจากนั้นมาเขาดูแลรักษายังไงด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทราบถึงการเตรียมตัวการปฏิบัตินะครับระหว่างการบวชไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เราไม่ได้ดูแค่เด็ก เราจะมาพูดถึงการเตรียมตัวของผู้ปกครองด้วยนะครับในการที่จะเตรียมเด็กที่เข้ามาบวชนะครับช่วงหน้าพบกันครับ
วารสารญาณสาร วารสารส่งเสริมพุทธศาสนา วารสารธรรมะอันก่อให้เกิดปัญญา นำพาสันติสุขสู่สังคม วารสารเหมาะสำหรับคนใฝ่หาธรรมะที่สามารถอ่านได้ทุกเพศทุกวัย และสามารถติดตามข่าวสารแวดวงธรรมะได้กับวารสารญาณสารฉบับรายเดือน สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์วารสารญาณสารได้โดย กรอกรายละเอียดในใบการร่วมเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์วารสารญาณสาร และสั่งจ่ายเช็คในนาม วัดยานนาวา วงเล็บวารสารญาณสาร หรือโอนผ่านบัญชีออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางรัก เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานวารสารญาณสาร โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า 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 สาม หนึ่ง โทรสาร ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า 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 สาม สอง หรือทางอินเทอร์เน็ตได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ญาณสาร ดอท คอม
กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการแตกหน่อต่อยอดนะครับช่วงนี้เราจะมาคุยกับคุณมนเทียนต่อครับ แต่ว่าเบรกนี้เราจะมาคุยกันว่าการเตรียมตัวของผู้ปกครองจะเตรียมตัวยังไง ผู้ปกครองต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับคุณมนเทียนก่อนที่จะพาเด็กเข้ามาบวชเนี่ยครับ
จริงๆจะฟังดูก็ดูเป็นคำถามที่แปลกๆนะครับว่า
ครับ
ทำไมผู้ปกครองต้องเตรียมตัวด้วยทั้งๆที่จริงๆเนี่ยลูกเราลูกมาบวชนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมก็ต้องเรียน ว่าผู้ปกครองก็ต้องเตรียมตัวนะครับอันดับแรกเนี่ยที่ผู้ปกครองต้องเตรียมตัวก็คือ เอ่อก็ต้องเตรียมข้าวของให้กับลูกๆนะครับเพราะว่าลูกๆเนี่ยคงจัดข้าวของไม่ได้เอ่อดีดีอย่างที่คุณพ่อแม่จะจัดให้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่าคือถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่จัดให้นะครับรับรองว่าของขาดเป็นประจำนะครับขนาดจัดให้ยังขาดเลยนะครับอันดับแรกก็คงเป็นเรื่องการจัดจัดเตรียมของแล้วอันดับที่สองก็คือเป็นการจัดเตรียมตัวเด็กให้เด็กๆนะครับว่า
ครับ
ผู้ปกครองจะต้องมานั่งดูว่าเออลูกท่องบทนี้ได้ยังลูกท่องบทนั้นได้ยังนะครับแล้วก็ต้องมานั่งจับลูกสอบด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเออลูกไม่ได้เตรียมตัวเลยคือถ้าคาดหวังว่าลูกๆจะ มาไปนั่งหยิบหนังสือเล่มนี้นะครับหรือเรื่องนี้นะครับมาท่องคำขอบรรพชาเองหรือว่าบทให้พรต่างๆเนี่ยนะครับก็คงไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ลูกคงสอบตกนะครับ
อืม <laughs>
อันดับสามก็คือต้องจับลูกนั่งสมาธินะครับก็คือต้องฝึกเอาเขาบอกให้นั่งวันสิบห้านาทีนะก่อนมาก็ควรทำให้ได้นะครับก็ถ้าถ้าทำลูกทำมาสิ่งเหล่านี้หมดเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นการเตรียมตัวทางด้าน
ครับ
กายและใจของเด็กๆนะครับแล้วก็
ครับ
ส่วนข้าวของนะครับแต่ส่วนในแง่ของ ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่คุณพ่อคุณแม่คงต้องเตรียมตัวมากๆก็คือเตรียมใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าผมเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกมาบวชในโครงการที่เราจัดเนี่ยนะครับมัน ท่านเต็มไปด้วยความคาดหวัง
ครับ
นะครับซึ่ง ในมุมหนึ่งเนี่ยนะครับผมว่าคือทุกคนเนี่ยเหมือนกับอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆอยากให้ลูกติด ในคณะที่อยากจะได้อยากจะให้ได้ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ส่งลูกๆไปแข่งเปียโนก็ขอให้ชนะแข่งว่ายน้ำก็ขอให้ชนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณพ่อแม่รู้ว่าในโลกความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
ในโครงการของเราเนี่ยถึงจะไม่มีคำว่าแพ้ชนะนะครับในเชิงของการแข่งขันแต่ว่ามันก็มีความแพ้ชนะที่เกิดขึ้นในใจของเด็กแต่ละคนซึ่งเด็กบางคนเนี่ยเขาก็แพ้ใจตัวเองซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำใจว่ายอมรับสภาพว่าโอเควันนี้ลูกเราพร้อมแค่นี้นะครับคุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยต้องยอมรับว่า
ครับ ครับ
คาดหวังสูงมากนะครับเช่น
ฮะ
คิดว่าทำไมลูกคนนี้ทำได้แล้วทำไมลูกเราทำไม่ได้อายุก็เท่ากันเรียนหนังสือก็พอๆกันมันสมองความความฉลาดก็พอๆกัน
อืม ครับ
ทำไมถึงทำไม่ได้ทำไมลูกคนนี้เขาได้ไปบวชมันจะมีความเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นกับเด็กทำให้ เด็กๆรู้สึก ไม่ค่อยดีนะครับค่อนข้างเยอะ
ครับ
ผมจึงอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยต้องเตรียมใจเรื่องนี้ก่อนนะครับคือหนึ่งอย่าคาดหวังมากนะครับเพราะว่าคาดหวังแล้วเนี่ยคือลูกบางคนเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปลูกต้นไม้พร้อมกัน
อืม ครับ
ผลิดอกออกผลก็ไม่เท่ากัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำใจนิดนึง
อืม
นะครับว่าอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้สองก็คือว่าถ้าไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมจะหลังจากสามวันสี่วันเนี่ยผมจะปล่อยให้เด็กกลับบ้าน
ครับ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องมาเจรจากันนะครับว่าบางคนก็อ่ะลูกไม่ไหวก็รับกลับไปเลยก็มีหรือบางรายก็ต้องเอานะลูก
ครับ
ต่อรองนะครับอ่ะโอเคจากมือถือตัวเล็กก็กลายเป็นตัวใหญ่นะครับไอ้โน้ตบุ๊กตัวเล็กก็จะกลายเป็นที่มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่าจากมือถือตัวเล็กก็จะกลายเป็น
อืม
iPad หรืออะไรต่างๆขึ้นมาซึ่งมันก็มีการต่อรองจากรางวัลเส้นเล็กกับรางวัลเป็นทองเส้นเล็กก็จะเป็นทองเส้นใหญ่นะครับจากบินไปใกล้ก็จะบินไปไกลนะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผู้ปกครองก็พยายามนำเสนอซึ่งผมก็บอกว่า
ครับ อืม
จริงๆผมไม่ผมไม่สนับสนุนเรื่องพวกนี้นะครับผมอยากให้เด็กๆทำด้วยใจมากกว่าเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ความพร้อมของเขา
ครับ อืม ครับ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่บางรายก็เจรจาได้บางรายก็เจรจาไม่ได้พอเจรจาไม่ได้เนี่ยแทนที่คุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกดีใจว่า โอ้โหลูกอยู่ได้ถึงถึงต้องห้าวันสี่วันเนี่ยนะครับต้องดีใจว่าเขาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยเพราะเราไม่เคยเลี้ยงเขาลำบากเลยนะครับวันนี้เนี่ยเขามาอยู่อะไรที่มันลำบาก
ครับ
มื้อเย็นก็ไม่มีนอนก็ลำบากก็ต้องอยู่ในกรอบโอ้โหระเบียบวินัยเยอะแยะเนี่ยเขาทำได้แค่นี้แทนดีใจคุณพ่อแม่กลับเสียใจว่าทำไมลูกเราทำไม่ได้ผมจึงบอกว่าให้คุณพ่อแม่เนี่ยเตรียมใจเรื่องนี้ก่อนนะครับว่า
อืม ครับ
ถ้าเราเหมือนกับถ้าเราฟูมฟักเขามาดีแล้วนะครับแล้วเหตุปัจจัยเขาพร้อมเนี่ยเขาจะได้ไปบวชครับหรือลูกคนนี้มีกรรมที่จะต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขแล้วเนี่ยครับเขาก็จะสามารถ
อืม
ผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้นะครับก็ให้มีความ
อืม
มั่นใจแล้วหรือว่าเชื่อใจว่าถ้ามันยังไม่ใช่เวลามันก็ยังไม่ใช่เวลานะครับบางอย่างเนี่ยเรา ผลักดันได้บางบางอย่างเราก็ต้องวางใจนิดนึงนะครับอันนี้อยากให้คุณพ่อแม่ ทำใจตรงนี้เป็นอันดับแรกนี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมใจนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าโครงการนะครับแล้วอย่ากดดันลูกเกินไป
อืม
บางคนกลับไปไม่ได้นี่ ผมเคยเจออยู่รายหนึ่งเนี่ยแทบจะตัดพ่อตัดลูกกันเลยนะครับว่าลูกไม่ยอมบวชให้เนี่ยครับบอกคุณพ่อครับอย่าคิดอะไรเยอะครับแค่มาบวชเณรเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเลยว่าโอ้โหนี่มันเป็นแบบความเสียหายครั้งใหญ่หลวงของครอบครัวเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันบอกแค่ลูกไม่ได้บวชเณรปีนี้ปีหน้ามาก็ได้ครับหรือไปบวชที่อื่นก็ได้ใช่ไหมครับซึ่งเขาสามารถสำเร็จได้ครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเหมือนกันหมดนะครับ
อืม ครับ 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 เอ่อมีไหมครับที่ผู้ปกครองมีความคาดหวังสูงมากแล้วกลายเป็นแรงกดดันกลายเป็นแรงแบบ ที่จะทำให้เด็ก เอ่อเครียดหรือว่าปฏิบัติแย่ไปเลย
จริงๆคงเอ่อ เอ่อเรื่องความเครียดกับเรื่องการปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะ สัมพันธ์กันบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นทุกอย่างแต่ว่าการที่คุณพ่อคุณแม่มีความคาดหวังสูงเนี่ยมันอาจจะทำให้สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นก็คือว่าความร้าวฉานในใจเด็กนะครับ
ครับ ครับ อืม
คือบางครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บางบ้านก็บังคับลูกมากนะครับ
ครับ
ซึ่งบางอย่างก็ดีนะครับบางอย่างคือบังคับโดยบางทีบางครั้งเนี่ยไม่ได้ฟังลูกเลยคือผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ฟังรายการนี้ที่ชมรายการนี้อยู่เนี่ย
ครับ
คือบางคนเนี่ยรักลูกนะครับแต่ว่าความรักอย่างเดียวเนี่ยนะครับเด็กกินไม่อิ่มครับต้องมีความเข้าใจด้วย
อืม ครับ
อันนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นมีความรักแล้วต้องเข้าใจบางครั้งเนี่ย เอ่อ ถ้าเราเลี้ยงลูกมาแบบหนึ่งเราคาดหวังว่าลูกเราจะเปลี่ยนทุกอย่างสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยนะครับเราต้องรู้ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า
ครับ
บางอย่างทำได้บางอย่างทำไม่ได้ซึ่งเอ่อผมไม่อยากให้ถึงจุดหนึ่งที่ว่าพอถึงจุดแล้วแบบถ้าเธออย่างที่เล่าให้ฟังนะว่า ถึงบอกถ้าเธอบวชให้ฉันไม่ได้นี่เธอตัดพ่อตัดลูกกันเลยนะผมบอกอันนี้มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับคือบอกว่า
อืม
เออ ให้ยอมรับในสิ่งเหล่านี้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
อย่าไปกดดันจนเกินไปนะครับผมถึงพยายาม ตั้งกฎว่า ถ้าเด็กไม่อยากบวชผมจะส่งเด็กกลับนะครับเพราะว่า
อืม
เพราะผมเคยเห็นปัญหาที่เด็กไม่อยากบวชแล้วเขาสร้างไว้ตอนที่เขามาอยู่กับเราคือเด็กบางคนเกเรมาก
ครับ
นะครับเพราะว่าพ่อแม่อะบังคับมาอยู่ก็อยู่ได้พออยู่ถึงโอเคเกเรทุกวันครับ กรรมฐานไม่ทำแย่เพื่อนแกล้งเพื่อนรบกวนเพื่อนทุกวัน แทนที่คุณพ่อแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเกาะไปไหน
อืม
นะครับอันนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกถ้าวันหนึ่งลูกๆเนี่ยผมผมจะบอกเด็กๆเลยนะถ้าหนูมีปัญหาที่เจรจากับพ่อแม่แล้วหนูไม่อยากบวชแน่ๆแล้วนะครับแล้วคุยยังไงก็คุยไม่รู้เรื่องนะครับให้มาบอกพวกผมผมจะเคลียร์เด็กๆในคืนผมว่าบอกผมจะบอกผมจะไม่รับเด็กคนนี้
<chuckles> ครับ
นะเพราะผมให้เด็กตัดสินใจเพราะถามว่าเด็กเป็นคนลำบากไม่ใช่พ่อแม่เป็นคนลำบาก
อืม ครับ
แล้วผมก็จะเขียนจดหมายบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าวันนี้นะครับกรณีที่คุณพ่อแม่มารับเด็กกลับบ้านเนี่ยขอให้ พาเขาไปกินอาหารอร่อยๆครับให้รางวัลเขาครับ
ครับ
ให้กำลังใจเขาว่าไม่เป็นไรลูกปีนี้ยังไม่ได้ปีหน้าหนูมาก็ได้นะเพราะโครงการก็ยังมีอยู่นะครับตราบใดที่ผมยังทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่ามาเถอะมันไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับก็คือหนูทำได้แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วนะพูดคำนี้ครับแล้วบอกเออแม่รักหนูนะแบบหนูเก่งมาก
ครับ
มันเป็นภาพที่ดีกว่าไหมครับที่แทนที่แบบจะกลับไปแตกหักกันบอกเนี่ยไปไม่ไปเนี่ยกลับไปบ้านนะคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้เล่นไอ้หนูก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ไม่ได้เที่ยวนะครับโอ้โหกลายเป็น negative หมดเลยนะครับในมุมมองหนึ่งเราก็คิดว่า
อืม
มันก็มีคนจะมีทั้งรางวัลนะครับมีทั้งการทำโทษซึ่งก็ต้องใช้ให้ถูกลักษณะด้วยนะครับ
ครับ ครับผมท้ายนี้อยากให้คุณมนเทียนฝากอะไรสั้นๆให้กับทั้งผู้ปกครองและเด็กนิดนึงครับ
ครับจริงๆแล้วนะครับต้องผมต้องขออนุญาตใช้คำพูดของพระอาจารย์นะครับที่ท่านมาพูดในโครงการนะครับซึ่งผมคิดว่าอยากจะฝากนะครับเป็นคำพูดฝากไปให้กับท่านผู้ปกครองด้วยว่า
ครับ
บางครั้งเนี่ยนะครับท่านอาจจะมีความคาดหวัง
ครับ
สูงมากในการที่เด็กคนหนึ่งจะมาปฏิบัติธรรมหรือจะมาบวชเณรแล้วก็ชีวิตจะเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะพูดบอกว่าพระอาจารย์ท่านจะพูดบอกว่า โยมเลี้ยงลูกของโยมมาเนี่ยนะครับสิบกว่าปีนะครับ ถ้ามันยังไม่ดีนะครับแล้วหวังว่าจะมาอยู่กับอาตมาหรือมาอยู่กับศาสนาเนี่ยนะครับเพียงเจ็ดวันหรือเพียง ห้าสัปดาห์หรือสี่สัปดาห์เนี่ยแล้วมันจะเปลี่ยนไปทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ มันก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยนะครับอยู่ที่เหตุปัจจัยเขาอาจจะเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าเขาเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยนะครับเราต้องกลับไปดูเหตุทั้งหมดด้วยนะครับที่เขาสร้างมาว่ามันมันมันพร้อมไหมสำหรับการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเหล่านี้ ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพราะว่า
ครับ
จะบอกว่าเด็กคนหนึ่งจะเปลี่ยนสามร้อยหกสิบองศาเลยในครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันยากมากนะครับแต่ว่าการค่อยๆเปลี่ยนแล้วการมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านอย่างที่ผมบอกเรียนว่าเราล้างแก้วให้แล้วเราทำให้แก้วสะอาดแล้วเนี่ยคุณโยมเอาไปล้างต่อไหมนะครับเอาไปขัดสีฉวีวรรณพ่อแม่สวดมนต์หรือเปล่าพ่อแม่ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าพ่อแม่ทำบุญใส่บาตรหรือเปล่าพ่อแม่ทำตัวเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นหรือเปล่าพ่อแม่ยังติดอบายมุขอยู่ไหมแล้วจะสอนให้ลูกเอ่อบอกว่าบุหรี่ไม่ดีนะลูกเหล้าอย่ากินนะยังเล่นการพนันอยู่นะครับแล้วจะบอกว่าลูกอย่าทำมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่เด็กๆเนี่ยเขามองเห็นก็คือว่าเขาเห็นผู้ใหญ่ทำอะไรเขาก็ทำแบบนั้นนะครับ
ครับ
เด็กๆไม่ได้เชื่อในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พูดเขาดูในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าการเป็นตัวอย่างและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการที่จะสร้างเด็กคนหนึ่งเนี่ยให้ดีขึ้นมานะครับก็คงฝากไว้แค่นี้แหละครับ
อืม ครับผม ได้ครับครับสุดท้ายนะครับรายการวันนี้ท่านผู้ปกครองและทั้งเด็กนะครับก็คงจะได้ทราบถึงการบวชแล้วนะครับว่าการบวชเณรเนี่ยไม่ใช่การแค่ให้เด็กๆเข้าไปโกนผมนะครับผมผ้าเหลืองธรรมดาอยู่ในวัดนะครับ มันจะต้องอาศัย ความอดทนความตั้งใจอย่างมากนะครับในการที่จะขัดเกลาตัวเอง ทั้งนี้ต้อง การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมออีกอย่างนะครับที่ต้องสำคัญมากๆสำหรับเด็กๆนะครับวันนี้รายการแตกหน่อต่อยอดต้องขอขอบคุณคุณมนเทียนมากๆครับขอบคุณครับ แล้ววันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกับพบกับรายการแตกหน่อต่อยอดได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ในสองสัปดาห์ถัดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ